อย่างบางลำพูนี่ก็จะมีวิกลิเกคณะลิเกของอาจารย์หอนหัวนะฮะแล้วก็มีโรงหนังบุษยพรรณเดิมมันมีเคยมีโรงหนังสีบางลำพูแต่ก็ปรากฏว่าสีบางลำพูถูกไฟไหม้ไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม ประมาณนั้นนะแล้วก็มันก็มีบุษยพรรณซึ่งจะเป็นโรงหนังชั้นสอง หกเจ็ดร้อยที่นั่งนะฮะชั้นสองจะยังไม่ใหญ่เท่าพวกชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งอย่างเฉลิมกรุงเฉลิมเกียรติอะไรพวกนั้นจะค่อนข้างใหญ่พวกนั้นจะใหญ่มากโรงหนังสมัยก่อนเนี่ยถ้าถามว่าจำนวนที่นั่งมันก็พอๆชั้นสองก็พอๆกับที่ตอนนี้เมเจอร์อะไรพวกนี้นะฮะพอๆกับโรงที่เขาซอยย่อยออกมาเนี่ยก็พอประมาณนั้นก็ต้องซื้อห้องตั๋วก่อนห้องตั๋วก็อยู่ที่ว่าเราจะซื้อชั้นราคาไหนสามบาทห้าสิบหรือเจ็ดบาทมันราคาสามบาทห้าสิบนะฮะจะเป็นชั้นล่างหน้าใกล้จอแล้วชั้นบนเหมือนแบบพวกชั้นพิเศษน่ะดูสบายหน่อยก็จะเป็นเจ็ดบาทผมจำไม่ได้ว่ามันมีห้าบาทอีกราคาหนึ่งหรือเปล่าแต่ก็คือถ้าสามบาทห้าสิบมันจะต่างกับดูมวยนะดูมวยเนี่ย ringside แพงใช่ไหมติดเวทีอันนี้ติดเวทีราคาถูกเพราะต้องแหงนคอดูนะขยับออกไปเนี่ยดูสบายหน่อยก็ราคาแพงขึ้นทางแถบนี้น่าจะมีโรงเดียวนะฮะตอนนั้นน่าจะมีโรงเดียวแต่ตรงนั้นตรงนางเลิ้งก็น่าจะมีโรงหนังนางเลิ้งอยู่ตรงนั้นแล้วก็ส่วนเทเวศนี่ก็ถือว่าเล็กเทเวศนี่ก็เงียบหายไปมีโรงหนังอยู่แป๊บเดียวมั้งแล้วก็เลิกน่าจะเป็นของทางสหการภาพยนตร์ตอนนั้นสมัยนั้นผมจำได้เพราะว่ามันจะมีการเขียนโปสเตอร์วาดรูปโปสเตอร์ที่ขึ้นนะฮะต้องมาแผ่นต่อแผ่นเนี่ยซึ่งฉายหนังเนี่ยสมัยก่อนใช้ฝีมือจริงๆคนวาดนี่ก็ฝีมือมากแล้วก็ผมจำได้ว่าหนังที่โดดเด่นตอนนั้นก็ได้มีของสหการก็เรื่องเพชรตัดเพชรเพชรตัดเพชรนี่ก็จะเป็นหนังค่อนข้างใหญ่ใหญ่มากแล้วก็จะมีคมเฉือนคมซึ่งตอนนั้นจะมีเรื่องไหนผมจำไม่ได้มีจ้างดาราจีนเข้ามาด้วยรู้สึกที่จะร้องเพลงสมัยก่อนมันจะมีเพลงอยู่เพลงเพลงคล้ายๆจำปูนอย่างเงี้ยหนังสมัยก่อนไม่รู้นะคนสมัยก่อนน่าจะจำได้ว่าเออสมัยก่อนหนังพวกนี้จะเป็นหนังค่อนข้างใหญ่แล้วก็จะเป็นช่วงบุษยพรรณช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ว่าดารายอดฮิตก็จะเป็นมิตรชัยบัญชาเพชรราชวราชช่วงนั้นมากกว่าก็ขึ้นคัดเอานะฮะขึ้นคัดเอาหน้าปากซอยแล้วก็จะใช้รถวิ่งรถวิ่งแล้วก็แห่ไปเหมือนประกาศไปนะฮะเหมือนรถขายของทั่วไปวิ่งประกาศเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยสื่อยังไม่ได้มีเด่นชัดมากไม่ว่าจะเป็นทีวีก็ยังไม่มีออกมาให้มากมายเพราะตอนนั้นหนังใหญ่ที่สุดก็จะเป็นสามสิบห้ามิลนี่ถือว่าหนังใหญ่แล้วเมื่อก่อนจะดูกันสิบหกมิลแล้วก็มาสามสิบห้ามิลเนี่ยหนังแบบอลังการเต็มจออย่างเงี้ยบุษยพรรณก็จะเป็นลักษณะหนังเป็นสองเรื่องควบที่จะเป็นโรงหนังชั้นสองนะฮะไม่ใช่โรงหนังชั้นหนึ่งในย่านบางพูช่วงนั้นจะมีศิลปินดาราเยอะที่อยู่ในย่านนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งชุมชนแหล่งหนึ่งซึ่งต่อจากเฉลิมกรุงมาก็ไปจะเป็นบางลำพูนี่นะฮะที่พวกนักแสดงดาราอะไรจะมาแวะเวียนกันมาแล้วก็มันก็มีตลาดนานาซึ่งติดกับโรงหนังบุษยพรรณเป็นตลาดโต้รุ่งมีการขายของขายอาหารทั้งวันทั้งคืนก็เลยเป็นแหล่งชุมนุมอีกแหล่งหนึ่ง มันเกิดไฟไหม้ แล้วก็ ลงไทยรัฐหน้าหนึ่งด้วยนะน่าจะพฤษภาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบหก เนี่ยประมาณนั้นมันไหม้ค่อนข้างเยอะก็เสียหายเกือบเกือบทั้งโรงอ่ะถ้าเราจะดูซากเก่าของบุษยพรรณนะเราดูได้จากตอนเนี้ยถ้าเราเดินเข้าไปซอยสองเนี่ยสามเสนสองเนี่ยของสนุกเกอร์นิวเวิร์ลอดเนี่ยนิวเวิร์เนี่ยคือพื้นที่โรงหนังบุษยพรรณโดยจอเนี่ยจะอยู่ตรงถ้าถนนเดินเข้าทางเข้าจอจะอยู่ด้านนี้ที่ฉายหนังจะอยู่ด้านนี้แล้วก็โต๊ะคนนั่งก็จะอยู่แถบนี้นะถือว่าไฟไหม้ครั้งนั้นมันก็มันก็ถึงเวลายุคที่โรงหนังเขาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงด้วยอยากให้ทางน้ำเนี่ยคลองบางลำพูเนี่ยทำให้เป็นกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวคมนาคมทางน้ำก็ยังได้ ซึ่งมันสามารถเชื่อมต่อไปถึงทางผ่านฟ้าเชื่อมต่อถึงมินบุรีอะไรเงี้ยมันเป็นเส้นทางเลือกทางหนึ่งแต่ถ้ามันจะเป็นเฉพาะโดยสารนะฮะ มันก็ดูเปล่าประโยชน์อีกนิดถ้าเราสามารถทำแมทชิ่งกันได้สามารถทำเป็นรูปแบบด้วยเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ด้วยเพราะว่ามันเป็นการดีนะที่เราจะมีแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำใกล้กรุงเทพที่สุดเพราะในย่านนี้ชาวต่างประเทศที่มาเที่ยวข้าวสารซึ่งแต่ตอนนี้ก็รู้สึกก็น่าเป็นห่วงข้าวสารเองก็เริ่มเงียบลงเกิดจากการเปลี่ยนแปลงอะไรที่แล้วแต่ที่คนจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงจากธรรมชาติที่มันเคยเป็นมันจะทำให้สิ่งนั้นตายลงเพราะว่าคนเราบางทีเขามาอยากมาดูเนี่ยเขามาดูในสิ่งอื่นที่บ้านเขาไม่มีถ้าเขามาดูว่าบ้านเขามีตึกรามบ้านช่องอะไรเนี่ยฝรั่งเขาไม่มาเที่ยวหรอกนะแต่ถ้ามันเป็นธรรมชาติเป็นคลองเป็นถนนข้าวสารที่ว่ามันมีการค้าขายแบบฟู้ดสตรีทอะไรเงี้ยมันสามารถเป็นแรงจูงใจให้ชาวต่างชาติเข้ามาชมเพราะสิ่งพวกนี้เขาหายไปแล้วนะฮะก็คืออยากจะให้หน่วยงานภาครัฐทุกอย่างช่วยกันพัฒนาในการเอาประเทศของเรากลับคืนมาดีกว่าคือความเป็นตัวของตัวเองแต่เดิมการเก็บอดีตของบางลำพูณที่พิพิธบางลำพูเนี่ยเป็นที่เดียวมั้งที่มีเก็บอดีตของโรงหนังบุษยพรรณอยู่นอกนั้นจะน่าจะไม่มีใครรู้จักละ